คลิปนี้ครูมีอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาคนที่ไม่มีพื้นที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ไม่มีวงบ่อเหมือนที่ครูเคยทำให้ดูในคลิปที่แล้ว คลิปนี้ครูจะมาแนะนำอีกรูปแบบหนึ่งครับ มาทางนี้ครับ อ่ะ และส่วนที่คลุกเคล้าแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือ บางท่านก็ บอกว่าไม่มีวงบ่ออย่างที่ครูทำทำยังไง จะหมักใส่กระบะอย่างนี้เลยได้ไหมเอาผ้าคลุมเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่ใช้กระบะในการทำอย่างอื่น หรือบางท่านอาจจะบอกว่าเอาใส่กระสอบได้ไหมก็ได้นะครับ วันนี้ครูก็จะเอาใส่กระสอบไปดูว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับอ่ะ ดูครูทำเลย ใส่ทีเดียวกันไปเลย หมักในถุงอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่ะประมาณนี้ เอาละ โอเค เสร็จแล้วเราก็ตั้งวางไว้ในที่ร่มเชือกมัดสักนิดหนึ่งไม่ต้องมัดจนถึง คอดอย่างนี้นะครับมัดเพื่อให้มีพื้นที่มีอากาศด้วยนะครับเพื่อตอนที่เรามาพลิกกลับเนี่ยมันจะได้สามารถมีอากาศถ่ายเทภายในได้นะครับ โอ้เยอะอย่างหนึ่ง สิ่งที่ลืมไม่ได้ ต้อง ติดแท็กไว้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้ว่ามันทำเมื่อไหร่ทำอะไรไปบ้าง โอเคครับ ก็เอาไว้ในร่มอย่างนี้ใช้เวลาประมาณไม่เกินสองเดือนครับ เพราะเนื่องจากว่าเราคลุกเคล้า มูลวัว แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนั้นเข้าเข้าที่ได้แล้ว แล้วรวมทั้งเราเพิ่มรำข้าวให้อาหารไปแล้ว ก็เป็นการแก้ปัญหาวิธีที่สองให้กับพี่น้องที่ไม่มีวงบ่อ ไม่มีพื้นที่ที่จะ หมักปุ๋ยนะครับครูอาจจะครูก็แนะนำให้ใช้กระสอบก็ได้ หรืออาจจะใช้เข่งก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยเลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับ คลิปหน้าครูจะพาทำอีกสูตรหนึ่งนะครับ เรื่องของปุ๋ยหมักใน โดยใช้ต้นกล้วย ซึ่งสูตรนี้ ขาดปัจจัยหลายๆอย่างว่าจะทำยังไงทำเป็นได้ไหม ติดตามคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ